ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวช่องมหาเฮงรวยๆนะครับวันนี้เรามาส่องต้นว่านะครับ
เอ อนางหน่อยธรณีเจ้าที่เจ้าทางก็ได้เทพเทวดาก็ได้เจ้า ป่าเจ้าเก่าก็ได้แน่ก่อนเจ้าจะเตือนโชคเตือนลาบอ่อนเกิดโชคเกิดลาบเด้
แอร์เล็กในอันปืนเออ เอออันเปืนอันปืนเลย
อบ่ก่อนเจ้าไปดึงแปลอ่อนเสียบเปื้อตึงโมตึงมัดเลยเออ
จะปืนเลยแน่
ก่อนงาโคตึงพุงแน่ก็โจไป
เจ้าคำเจ้ากูอันปืนอันไป
เออ ไปก่อนเจ้าเด้
จะลางเสือแน่เลยกูอ่ะ
อแน่ จะจามเรานังก่อนเจ้าแน่ขันก่อนเจ้าเกิดโชคเกิดลาบแน่ถึงเอพวงมาลัยเอง
แน่
สามสีเจ็ดสีจะอ่อนเฮ้ย
นี่
อ่อนแต่ก่อนเจ้าไกล อ่อนแต่ก่อนเจ้าเกิดโชคเกิดลาภ
สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวช่องมหาเฮงรวยๆนะครับวันนี้ผมพาท่านมาส่องต้นว่านะครับที่
เทวดาก็ได้นี่
ทุ่งนานะครับ ก็เป็นต้นว่าที่
เนี่ยก็ได้ไปก่อนเจ้าโมงไงแหละที่เนี่ยก่อนเจ้า
เป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับก็คือต้นว่าลักษณะเหมือนกับคนท้องนะครับ
อืมเจ้าคำเจ้าคูณอ่อนก่อนอ่อนเจ้าขันมองถึงเจ้าคำเจ้าคูณอ่อนก่อนอ่อนเจ้าแน่
เออแน่ พวงมาลัย
วันนี้ผมก็
ตั้งเทียนตั้ง
ผลไม้
พา
พวงมาลัยเฮ้ยแน่เอจะ
พวงมาลัย
สิ่งที่มา
อ่อนเฮ้ย
เด้อ
วันนี้ก็มี
เออไปอะลองไปอะไรจะรับจะรองเอแน่
ทั้ง
ก่อนมองสนีนะกลัวตึงแน่ก่อนถูกก่อนทูนกับสเตยก่อนเจ้าตะบือแน่
เตียนฝืออ่อนใจเลย
นะครับวันนี้เราก็มา
ออกเด้
อัน
พาท่าน
อแน่
ฝือเล็ก
ส่องต้น
ฮะจะรับ
เลย
ว่านะครับซึ่งเป็น
จะรองไอ้ตึงก่อน
อันที่
วันโกน
ตึงเจ้าเด้อ
ประกอบอันที่อันฝือเล็ก
นะครับเราก็มาดู
อืม
ต้นว่าที่ท้องแก่นะครับเป็นท้อง
ปักตัวเลยเด้อ
นางหน่อยธรณีก็ได้
ที่ใหญ่มากที่สุดนะครับซึ่ง นี่นะครับ
แน่ก่อนเจ้าติตะบะอ่อนเฮ้ยเออแน่ก่อนเจ้าเตือนจูกเตือนลาบเด้
อันฝือสิค่ะ เอ้ยละวะต่อ
อแน่ เออ
นี่ครับ
ก่อนเตือนจูกเกิดลาบ อ่อนรอเจ้าอ่อนก่อนเจ้าปื้อ ตึงแน่เฮ้ย
วันนี้จะพาท่านมาส่องดูว่า ขอโชคขอลาภต้นว่าตรงนี้ ซึ่งหลายๆคนหลายๆท่านไม่เคยเห็นนะครับ
กวยเนาระบือลุงฟ้าเนาคือ
เออเอา
ว่า
ปื้ออ่อน
โจกแน่
ต้นว่าใหญ่ขนาดไหนแล้วก็
กวยเนาเบา ปลายทุกโก
ไอ้ระบือนักเป็ดเจ้าน่ะนะไฟ
เอออ่อนระบือจีตัวนาตัวนายเลยอ่อนนางทิงอ่อนทุกตัวเลย
ก็ขอให้เฮงๆปังๆ ร่ำร่ำรวยๆ
อ่อนก่อนเจ้าเสียปื้อ นางหน่อยธรณีก็ได้ อย่าชัวพังโกพังกองอย่าชัวมรอบอแน่
มีกลัวบนาสุนทรงสุบัวสุเด็ดโจ
เออ จะมูดอ่อนก่อนเจ้าปื้อละเยอะจีกองสลาก
มุดจะมุดอันเปื้อเล็กเด้อ ลังเสือแน่ ไง
อ่อนก่อนเจ้าปื้อ
วันนี้เราก็ พากันมาส่อง
จะได้ไปก่อนเจ้าโมงก่อนเจ้าน้อย
นะครับ มาดูนะครับว่าต้นว่านี่เป็นลักษณะยังไงนะครับ
เอออ่อนก่อนเจ้าปื้อเออ
ส่องไฟหน่อย
ต้องไวที่อันเรา
นี่ครับคือต้นว่าโอ้ ใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรครับก็พิมพ์เข้ามานะครับ คุณผู้ชมที่เห็นตรงนี้นะครับผมส่องให้ท่านเห็นชัดๆนะครับว่ามีเลขเก้าหรือเลขห้าครับ ท่านให้เร็วจริงๆเลยครับแต่ตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอะไรลองมาดูนะครับ ลองพิมพ์เข้ามานะครับเป็นต้นว่าที่ อายุประมาณ เกือบร้อยปีนะครับต้นว่าตัวนี้ตั้งแต่ผมเกิดมาก็มาเจอเป็นที่นา ห่างจากหมู่บ้านผมนะครับประมาณ สวัสดีครับคุณ ก็เห็นเป็นตัวเลขอะไรครับที่ผมกำลังให้ท่านดูตัวนี้นะครับเป็นตัวเลขอะไรครับ
เนื้อเปง
แป้งก็มี เนาะ
เอามันอ่ะ มีมันจัง
เอาบุญเอมันจัง
ขนมแอมเปเจียวอะไรอยู่
เอมันคอ
ไหนเอาไฟส่องส่องตรงนี้เนี่ยเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยมันเป็นตัวเลขอะไรเนี่ย
เออเนาะ
นะครับนี่คือ ส่องไปฝั่งนู้น
ตู
คุณ ได้เลขห้าเก้าศูนย์หรือห้าเก้าโอเคครับแล้วแต่ ใครมองเห็นนะครับผมให้ท่านดู
วัน
นะครับให้ท่านดูว่าเป็นตัวอะไรนะครับนี่ครับ นะครับ เนาะ ปังปังครับก็ปังปังเลยครับก็ขอให้แฟนช่องได้ ปังปังนะครับเฮงเฮงเป็นตัวเลขอะไรครับพิมพ์เขาด้วยครับใครที่เห็นที่กำลังชมอยู่ตอนนี้สิบสองท่านเข้ามาแล้วนะครับ ก็ลอง ลองดูนะครับลองดูว่าต้นว่านะครับผมให้ท่านดูไกลๆนะครับดูไกลๆครับว่าเป็นลักษณะท้องขนาดไหนนะครับเนี่ย
ใหม่
เป็นต้นว่าที่ท้องท้องอาจจะแก่ เนาะแก่มากๆนะครับ
เกือบจะโคตรแล้วเลย
เกือบจะคลอดแล้ว เจ็ดห้าเจ็ดโอ้โหตรงไหนครับคุณพี่คุณพี่อะไรครับเจ็ดห้าเจ็ดครับฝากฝากนะครับเจ็ดห้าเจ็ดตรงไหนครับ
ค่ะเจ็ด
ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ดูในจอเลย ใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับก็ พิมพ์เข้ามาอ่ะ เดี๋ยวจะให้เขาลองทาแป้งดูนะครับลองทาแป้ง เลือก ทาแป้งนะครับตรงไหน ใช่ใช่ค่ะสี่เจ็ดห้าเจ็ดค่ะ ตรงไหนครับคุณผู้ชมสี่เจ็ดห้าเจ็ดนะครับผมให้ท่านดูต้นว่าท้องแก่มากๆเลยครับก็ หกเจ็ดอ๋อบางคนคุณธัญนีเห็นหกเจ็ด นะครับก็แล้วแต่บุญวาสนานะครับใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็แคปหน้าจอไว้ นะครับวันนี้วันโกนด้วยผมเชื่อเหลือเกินว่าต้นว่าคงไม่โกหกเราเนาะคงไม่โกหกเรา นะครับ
เดี๋ยวเพิ่งนึงน้องโว้ย ยี่เอ็มันจะคอเนอะ
ห้าเจ็ดตัวใหญ่มากตรงไหนครับห้าเจ็ดตัวใหญ่มากครับ โอ้ ก็ไม่ห่างกันนะครับมีเจ็ดมีห้าเนาะ เออมีเจ็ดมีห้านะครับแล้วแต่ตรงไหนครับตัวนี้ป่ะครับห้าเจ็ดโอ้เจ็ดห้านี่ชัดเลยเนาะ
นี่ห้าเจ็ดนี่
ไหน
นี่นี่วันไหน
เออ
เนี่ยไหนวันไหน
เอาชี้เลยครับ
วันไหนมัน
อันนี้ก็เห็นห้าเจ็ด ที่เขาชี้นะครับ
ไม่เพื่อเลยค่าเว้ย
อืมจะเลยค่ะ
ก็บุเพื่อมองงง
ตู้ไอตู้ตู้
สาธุนะครับตัวนี้ต้นว่าเป็นต้นว่าที่ผมไม่ได้ปลูกนะครับเป็นต้นว่าที่เกิดขึ้นเอง นะครับ
ตั้งโตมาก็เห็นเลย
เอ่อโตมานี่แล้วเป็นลักษณะท้องแก่นะครับเนี่ยดูครับท้องแก่ ครับผมให้ดูไกลๆครับว่าท้องแก่ขนาดไหนนะครับที่ดูครับ เนาะเป็นท้องแก่ต้นว่าตัวนี้ คิดว่าต้นว่าจะให้โชคหรืออะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมมองเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ
คือเลขหกก็ตั้งไกล
ตรงไหนเนาะ เอาบน ไฟไฟลงไฟลง
ไฟไป เฮ้ที่มันโอ้ปูพืช
มันจะ สะท้อน
มันปูพืช ดึงติดไปเลยแต่ว่าเราใส่
นี่ผมให้ท่านดูนะครับคุณผู้ชมใครเห็นเป็นอะไรอย่างไรก็ทักเข้ามา ตรงล่างล่างตรงไหนครับคุณทันสินีตรงล่างตรงไหนครับล่างตรงนี้ถูกไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ คุณผู้ชมทักเข้ามานะครับตรงไหนก็บอกมาเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านวันนี้ แอดเองพามาส่งที่กลาง ท้องไร่ท้องนานะครับเป็นต้นว่าที่ท้องแก่ซึ่ง พี่น้องชาวชุมชนก็ใช่ค่ะตรงไหนครับ
แต่มันใกล้
ตรงไหนครับทักเข้ามา คุณ โอ้ผมขออนุญาตนะครับสายตาไม่ค่อยชัดใครที่ทักเข้ามาก็สามารถแคปหน้าจอเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับเป็นต้นว่าที่ ท้องใหญ่นะครับเมื่อเดือน สองสาม เดือนที่แล้วนะครับเมื่อปลายๆนะครับผมได้ไปส่องที่ กาญจนบุรีซึ่งที่กาญจนบุรีจะไม่ใหญ่เท่านี้นะครับแต่ที่นี่รู้สึกว่า ท้องใหญ่มากๆเลยครับถ้าเป็นคน ก็ยี่สิบสี่เดือน ไม่คลอด แต่ถ้าเป็นสัตว์ก็ไม่แน่เนาะเป็นช้าง ตรงนี้เป็นตัวเลขอะไรครับเนี่ย ใครเห็นเป็นอะไรอย่างไรก็ทักเข้ามานะครับทักเข้ามา พิมพ์เข้ามาได้นะครับ
ก็ไปจังหน่อยจังแล้วไปมา
จะลาที่เลยไปตัด
ห้าเจ็ดครับโอเคครับห้าเจ็ดครับก็แคปหน้าจอเข้าไว้นะครับห้าเจ็ดนะครับ
เออมาพูดจะหาเจ็ดเอง
มีแต่ห้าเจ็ดทั้งนั้นแหละครับแต่ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
หาเจ็ดในใกล้
เนาะอันนี้ตรงนี้นะครับผมให้ท่านดู
ในใกล้โตหาเจ็ด ในใกล้ละหกเจ็ด
เออ
เก้าห้าเจ็ดโอ้โหสวยมากครับตรงไหนครับเก้าห้าเจ็ด นะครับเก้าห้าเจ็ดพิมพ์ไว้นะครับใครที่เห็นตัวเลขอะไรต้นว่าต้นนี้อายุร้อยกว่าปี ครับถ้าจำไม่ผิดร้อยกว่าปีเนาะ ร้อยกว่าปี
ปีหาตังรุมให้พรมหาอยู่หาสิบเอ็ดแล้ว
ซึ่ง
ลาเป้งมาดองจะลาเป้งแล้ว
โอ้มีคนเห็นเล่นสองสาม ตรงไหนเนาะสองสาม
สองสามกับเป๊ะ
นะครับก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับวันนี้ผมพา
ห้าสิบ
ทั้งสองท่านมาขอโชคขอลาภนะครับตรงนี้
มาแม่
ไอ้กระตูทรง
มันจะคลองนี่เด้ คลองลงโบไอ้เป็ดคลองโบ ที่บนเป็ดเลย
ตอนนี้ผมจะให้เขา
ถึงลาเป้งแม่ไม่ร้อง
ทาแป้ง
นี่เอมันจะคอวันนี้ละเนี่ย
นะครับ
ไอ้ก็ก้อยดีกันไปเจ้าเนาะ
นาดมาเน่เลยดีกว่า
ก็บ่ไปไปไหน
ไปส่องดูเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
นี่ครับคือผมให้ท่านมาเห็นจะๆนะครับในการส่องตัวเลขแบบ บ้านๆนะ ตอนนี้ ยายท่านนี้กำลังจะ
จะทาแป้งแล้ว
จะทาแป้งนะครับเมื่อสักครู่ผมให้ท่านชมบรรยากาศนะครับ
เราเจ้าอันก่อนเจ้าพื้นเด้อจะจัวเอออ่อนคุยมีทา
ก็ขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะครับ
เกิดบ่เว
ต้นว่าตรงนี้นะครับต้นว่านะครับถ้าใครไม่เคยเห็น
ฮะ ไม่เกิด
ผมเองเกิดมาก็อายุห้าสิบกว่าปีก็เพิ่งมาเจอ นะครับผมเคย
เกิดเพ
พาชุมชน นะครับมาดูหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็ไม่ใหญ่เท่านี้ นะครับไม่ใหญ่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงฝากกดแชร์กดไลค์นะครับในช่อง ต้นไม้ตัวใหญ่ห้าเจ็ดโอเคครับห้าเจ็ดคุณ อะไรเนาะเนี่ยห้าเจ็ดเนาะ ก็แล้วแต่
เยี่ยมลิงเตะบัว
เอออะไรก็ทำเถอะ
มา
นี่ครับ
เดี๋ยวนะ
เป็นครั้งแรกนะครับที่พวกเรามานะครับเป็นครั้งแรก
เอ อ มี คันเองเอ้ยแม่ก่อนเจ้าเตือนลีเตือนบุญ
ครั้งแรกนี่ เราไม่มีอันนั้นครับเราใช้เสียม
โอ้ยเด้อ ไม่ได้เอามีดมา
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับไม่มีที่ไหนทำได้เท่าที่นี่นะครับต้นว่าที่นี่รู้สึกว่า เราใช้เสียมในการที่จะถากเพื่อทาแป้งนะครับเพื่อทาแป้งก็
หาโชคหาลาภ
หาโชคหาลาภ
ว่าจะเป็น
ให้ท่านผู้ชมได้เห็น
เลขอะไร เด้อ
ต้นว่าที่ใหญ่มากเลยนะครับ
ตัวเอ้ยแน่เราจะอ่อนก่อนเจ้าพื้เด้อแน่ลาแป้งอ่อน
เนี่ยอันนี้เรากำลังลูบ
อ่อนเคยเด้อแน่
ลูบลูบคลำคลำนะครับ
เอออ่อนก่อนเจ้าบืนอ่อนก่อนเจ้าพื้เด้อก่อนเจ้าบิดึงแปลเออมองเอออ่อนจีพื้ตั้งโมตั้งมัดเลยจี
โอเคครับ
เออ
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับตอนที่เขาทาแป้งนะครับดูใกล้ๆนะครับ
เลขน้อย เกิดทีเลขรอเจ้าทีบนเนกันบิรอบนเนรอบนขน
ส่องส่อง โอ้โหเลขห้า
เจ้าก็เลยค่ะ
อย่าอย่าอย่าส่องจอโทษครับ เออ
ก็คืออะไรครับ
เนาะใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับตรงนี้นะครับ ผมให้ท่านดูนะครับตรงนี้ พื้นที่นาตรงนี้บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้านะครับหนึ่งร้อยห้า เป็นพื้นที่นา หนึ่งร้อยห้าตัวนี้คุณยายแกทาเมื่อกี้นะครับตัวเลขอะไรครับห้าเจ็ดโอเคครับเห็นเหมือนกันตรงกันไหมครับห้าเจ็ด ใครเห็นเป็นห้าเจ็ดนะครับ
ตรงนี้อะไรกี่เลขห้ากี่
เนี่ยเอาอะไรชี้เอาก้านธูปชี้ดูสิไหนตรงไหนเลขห้าไหนเลขเจ็ด
กี่ละกี่เลขห้าเลยในวันนี้
โอ้ห้าเจ็ดนี่สวยมากเลยเนาะ
จะไปนะมันในเลขห้า
เออนี่เลขห้า
เนี่ยประเด็นเลขเจ็ดนั่นแหละนะ
เลขเจ็ดเออเขาชี้แล้วเมื่อกี้นะครับเลขห้าเลขเจ็ด
เออฮะเลขห้า
ใช่ไหม เนาะ
เลขห้า
โอ้นี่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 ดูในจอ
เอออ่อนเสีย ค่ะฉันเลือเลืออย่า
อ๋อ
เออพี่อะไรห้าเจ็ด
เยอะอย่าจัวเอ้ย
เต็มให้โตห้างมุนได้ห้าเจ็ดได้ละหกเจ็ดด้วย
จะเจ้าเกิเนาะ
นะครับ นี่ก็คือตัวเลขที่ชัดมากครับตรงที่ เมื่อสักครู่นะครับคุณยายเกทา
พี่อะไร ห้าเจ็ด
นะครับ แป้ง คุณผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอะไร สองห้าบางคน คุณพี่อะไรนี่สองห้า ห้าเจ็ดโอเคครับห้าเจ็ด
ตัวแต่ทางปองไอ้คือศูนย์ห้า
เออ ตรงนี้เป็นศูนย์ห้าป่ะ
เออเคยบนก็เคยบนเคยแล้วเออเออเคย
มีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นตัวเลขอะไรครับตรงนี้
นั่นน่ะ
ตัวไอเออตูนห้าตัวตัว
เออ
เอออันนี้เป็นอะไรแสดงว่าฝั่งตัวนี้คือตัวบน
ไอนี่นี่ นี่นี่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าศูนย์ละ
เออศูนย์ห้าศูนย์ข้างบนนี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนาะข้างบนนี่ศูนย์ห้า
ข้างบน
พี่ไอ
ศูนย์
เออ
เออพี่ไอพี่
บนศูนย์ห้าศูนย์ข้างล่าง
เออข้างล่าง ข้างล่างอะไรห้าเจ็ด เนาะ
โอ้
เออ น่าคิดนะครับเป็นน่าคิดมากเลยครับ
แต่ทางปองก็จะเหลือเลยสามตัวเคยละ
เออ นี่ครับตัวบน ตัวบนให้ท่านดูนะครับฝั่งบน
ทางปองจะเหลือเลยนะ
นะครับตรงนี้เป็นเลข
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า ข้างล่างนี้เป็น
ศูนย์ห้าศูนย์
ห้าเจ็ด ก็สรุปบนมาศูนย์ห้า ล่างห้าเจ็ดโอ้ท่านให้ทั้งสี่ตัวเลยทั้งบนและล่างเลยเนาะ
ไปทางปองจะเหลือเลยสามตัวเคย ศูนย์ห้าศูนย์เคย
ศูนย์ห้าศูนย์บางคนมองเห็นเป็นศูนย์ห้าศูนย์
เออสามตัวเลยได้คือ
คุณผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับคุณผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอะไรพิมพ์เข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้มีหลายคนเห็นเป็นศูนย์ห้าศูนย์กับห้าเจ็ดนะครับ โอ้ห้าเจ็ด
นี่นี่ศูนย์ห้าศูนย์
น้อยเห็นห้าเจ็ดครับ เอาการทูบ
โอ้ไอตัวแม่น้องตัวเปิด
มาสอนจีวาวเด้อเวเมื่อไตป่วย
ศูนย์ห้าสองห้าเจ็ดโอเคครับเห็นเหมือนเดียวกันเลยเนาะ
มาพื้นนำให้นึง
อ่า นู่นไปชี้ถึงนู่นเลย
เนื้อสีบนหน้านี่
แล้วผีเออ
เออเออนี่ศูนย์ เนาะ
เอ็มให้จังพี่เลยเนาะ
นี่ศูนย์นี่ห้า
เออ
นี่เจ็ดโอ้นี่ห้าศูนย์นี่
จังพี่เลย
เออ
จังมันก็วิธีไอ้ที่เราไปกับไกลฮะ
โอ้แต่ไอ้คือศูนย์
เออ
แต่ไปที่แน่ๆในศูนย์ห้าเลยนะตัว
เออแต่ศูนย์ห้าในเรื่องนี้นี่ไอ้
ไหน
เราไปโลกไอ้ก็กลัวฮะที
ศูนย์ห้าชัดมากเลยเนาะ
เออทีกันไป
ดูนะครับเนี่ย ทำไมสอง เออ เนี่ย เป็นศูนย์ห้าหรือศูนย์ใดมีอะไรไปวิ่งตอมนะครับ
โอ้แม่กันกระมูดดีใจค่ะครับ
สาธุนะครับขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับวันนี้ผม มาส่องต้นว่านะครับมาดูนะครับต้นว่าว่า นี่ขอไฟ
ลูกไฟฉาย
ต้นว่านะครับผมให้ท่านดูนะครับเนี่ยว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับนู่น นะครับดูนะครับนี่ต้นว่านะครับ
แต่ก็ตัดฟอง
ดูครับต้นว่าว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับนี่ให้ท่านดูผม ให้ดูไกลๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่ นะครับนี่ก็เป็นลักษณะที่ เหมือนคนท้องนะครับถ้า
แต่มาห้าเลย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 
โอเคเขายืนยันว่ามาห้าเนาะ
ห้าเลยเลย
ผมต้องขออนุญาตงดไลฟ์สดนะครับ เนื่องจากว่าสัญญาณผมไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับเฮงๆรวยๆครับ อย่าลืมมีเลขห้ากับ ห้าศูนย์ห้าตรงนี้นะครับห้าศูนย์ห้ากับเจ็ดห้า
เลขล่าง
เลขล่าง
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมเครื่องร้อนครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในเบรกถัดไปครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับ ช่องมหาเฮงรวยรวยรวยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จุกะ
เฉลี่ยพูดไว้ในศูนย์ห้านี่ล่ะ